สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ในบูธ GIGABYTE ครับ เป็นงาน GIGABYTE ที่จะนำเราไปสู่การผสมผสานระหว่าง AI computer แล้วก็ศิลปะนะฮะ นี่โอ้โห ดูทางเข้าบูธได้แบบ เหมือนหลุดไปอีกมิติหลุดไปอีกโลกนึงเลยนะครับ นึกว่าไปโลกของ The Matrix อะไรประมาณนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างที่น่าสนใจนะครับนี่ตามผมมาเลยนะครับ ภายในครับเป็น Art Gallery นะครับ ซึ่งนี่จะเป็นการผสมผสานกันระหว่าง
Let's welcome our
ภาพงานศิลปะ
share their
ข้างหลัง
experience by
ของผมนะครับนี่เลย ซึ่งภาพนี้เป็นการ generate ภาพแบบ real time ด้วย
大家好，
AI เลยนะครับ
这个作品叫电动轮贝塔，
ซึ่ง ไม่ใช่อื่นไกลที่ generate ภาพอยู่
它在前一个版本是没有办法让所有的体验者可以使用的。
ตรงนี้เลย notebook ของ Gigabyte ครับ เครื่องนี้ เล็กๆแค่นี้
那这次因为跟GIGABYTE 合作，所以才可以
แต่ว่า เขาสามารถ generate ภาพแบบ real time ได้ด้วยความเร็วสูงเลยนะครับ เท่าที่เห็นอยู่นี่เห็นไหม แล้วภาพขนาดอยู่ที่ 1920 คูณ 1920 นะครับ ถือว่าความละเอียดภาพสูงมาก แล้วก็ใช้การประมวลผลแบบ real time เปิดอย่างต่อเนื่องเครื่องไม่ร้อนด้วย
因为它可以应用到非常多的场合，
อนาคตครับเผลอๆเราไม่ต้องใช้คนในการสร้างงานศิลปะครับ
因为它是可以即时录的，所以像是
เราใช้ AI ก็ได้แบบนี้เลยนะฮะ
电影的制作、剧场的制作都有很大的影响。
นี่เดี๋ยวเราไปดูฮอต่อไปกันครับ ที่ฮอถัดมาครับฮอนี้เป็นการสร้างงานศิลปะด้วย AI นะฮะ ให้เราทำการพิมพ์ keyword อะไรไปก็ได้นะครับ อย่างเมื่อกี้เราพิมพ์คำว่าสีแดงไป พอพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ย ตัว PC ตัว computer นะครับ จะทำการ generate ภาพเลย เพื่อให้เกิดงานศิลปะที่เป็น 3D โมเดลขึ้นมาโดยความคิดของ AI นะฮะ แล้วก็จะนำมาทำเป็นแบบวิดีโอประกอบพร้อมกับเอาไอ้ตัวของที่เราพิมพ์ keyword เข้าไปอ่ะเอามาเป็นกองกองเหมือนกองอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นเหมือนกองขยะหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่เราแล้วจะตีความนะครับ ซึ่งงานศิลปะแบบนี้ต้องมีการตีความด้วยบางทีมันก็ดูแล้วแบบอาจจะอึดอัดไปหน่อยสำหรับบางคน ซึ่งก็ ต้องเป็นคนที่ชอบเสพงานศิลปะถึงจะเข้าใจคอนเซปต์นะครับ อย่างผมก็ดูงานศิลปะบ่อยก็พอเข้าใจได้ ดูแล้วก็ไปตีความเอานี่ก็คือแบบอนาคตเราใช้แค่ ศิลปินในการสร้าง อุปกรณ์ทำงานศิลปะ และให้ผู้ที่เข้าชมงานศิลปะมีส่วนร่วมนั่นเองนะครับ นี่แบบนี้เลย นี่ตอนนี้เขาพิมพ์คำว่า NVIDIA เข้าไปครับนี่ครับตอนนี้ มาอยู่ห้องถัดไปฮะห้องนี้เขาจะเป็นการท้าดวลกันระหว่าง player กับ player หรือว่า player with AI ในตู้เกม arcade นะครับที่ใช้ AI ในการ generate ภาพ มันจะเป็นเกมได้ยังไงแค่ใช้ AI ในการ generate ภาพ แต่ก็สามารถเป็นได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าแข่งกัน generate ภาพให้ได้ตรงตามคอนเซปต์มากที่สุดอย่างเมื่อกี้ คือคอนเซปต์ที่ว่าให้ประชันกันระหว่าง Noisy vs AI ใครเขียนเหมือนแบบเป็นเรียงความออกมาและ generate ภาพออกมา ได้ตรงและโดนใจกรรมการที่สุด ก็จะเป็นฝ่ายชนะไป โดยมีผู้เล่น 2 คนครับ ตู้เกมอยู่ข้างหลังตรงนี้นี่เองนะฮะ ซึ่งกรรมการตัดสินไม่ใช่ใครที่ไหนครับ คือ AI นั่นเองเรียกได้ว่าใช้ AI ในการสร้างภาพแข่งกันและให้กรรมการที่เป็น AI ตัดสินนะครับ ใครเป็นผู้ชนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ Noisy vs Silence
Judge is AI judge.
ฝั่งขวาถูกใจภาพรถไฟยูวินที่ฝั่ง A นะครับอ่ะประมาณนี้จริงๆ ถ้าสู้กับ AI มันโหดกว่านี้มากเลยนะ AI สร้างภาพได้แบบโคตรโหดมาก คือผมลองไปเล่นแล้วนะครับ เราแบบไม่ค่อย get เท่าไหร่ทีแรก แล้วเจอ AI มันใส่มา เราพิมพ์ไปว่าคำเดียวคือคำว่า gun เป็นภาพคนยิงปืนเท่ๆออกมา แต่ AI แม่งเขียนเรียงความมานะครับ เป็น essence เป็นประโยคเลยนะฮะ ยาวๆไปเลย ซึ่งเราก็ไม่สามารถสู้ AI ได้ AI มัน AI คิด AI เล่น AI ทำ AI ตัดสินก็ AI ให้มันชนะไปเลยฮะ ประมาณนั้น นี่ครับ station ถัดมาอันนี้เป็นภาพเก่านะฮะ เป็นภาพแบบว่ายุคเก่าเลยมีรอยขาดเป็นภาพสีซีดๆ sepia มานะครับ ซึ่งก็มันอยากจะทำให้ภาพใหม่ขึ้นทำยังไงครับ ใช้ AI จัดการนะครับ AI อยู่แล้วนะฮะ ซึ่งก็ AI เนี่ยสามารถจัดการภาพได้ในหลาย ๆ แนวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทำให้ภาพดูใหม่ขึ้น ลบรอยขาดนะครับ หรือว่าจะเป็นการเติมสีให้ภาพและก็ die-cut ภาพได้ ซึ่งทั้งหมดนี้ใช้ AI หมดเลย และก็สามารถทำได้อย่างรวดเร็วด้วย อันนี้โปรแกรม Photoshop ครับ ง่าย ๆ เลยนะฮะเป็นแบบว่า preset ไว้เรียบร้อยกดเปิดปึ๊บปึ๊บปึ๊บเสร็จ เมื่อก่อนเนี่ยจะแต่งภาพทำภาพเก่าให้เป็นภาพใหม่เนี่ยใช้เวลานานมาก ต้องไปทำตามร้าน photo แต่นี่ครับใช้เวลาแป๊บเดียว ใช้แค่ Photoshop จิ้มจิ้มจิ้มเลือกเสร็จปั๊บ AI จัดการให้เรียบร้อยเลยนะครับถือว่าสะดวกมากในยุคนี้ครับ
You can grab the same art style as well too.
ข้างหลังผมเนี่ยที่มุงกันอยู่เนี่ยคือการโชว์พลังของ AI นะครับ ใช้ AI ในการ generate ภาพแบบ real time เลย ซึ่งก็จะใช้พลังการประมวลผลของ notebook Gigabyte เพียงอย่างเดียวนะครับ แล้วก็สามารถ generate ได้อย่างรวดเร็วด้วย ใช้เวลาตรวจจับแล้วก็ generate ภาพออกมาแค่ประมาณ 2-3 วิต่อเฟรมเท่านั้นนะครับ คือคนเนี่ยเดินผ่านไปผ่านมาปุ๊บ generate ภาพแบบรัวๆรัวๆแล้วก็โชว์การประมวลผลของ computer เครื่องนั้นด้วยนะครับ ว่าตอนนี้ใช้ CPU เท่าไหร่ใช้การ์ดจอเท่าไหร่หลักๆ แล้วเนี่ยเขาใช้การ์ดจอเป็นหลักมากกว่านั่นเองนะครับ ตรงส่วนนี้เองนะครับก็เกี่ยวกับเทคโนโลยี VR ด้วยในการใช้AI เข้ามาเคลียร์ noise จากภาพ 3D ของ VR นะครับ ที่เราจะเห็นเนี่ย ก็คือจากเดิมเนี่ยภาพมันมี noise เต็มไปหมดเลยถ่ายมาไฟล์ดิบๆนะครับ แต่มีการใช้ AI เคลียร์ noise และทำให้ภาพเป็น 3D ดูเป็นภาพที่สวยงามมากขึ้นสมจริงมากขึ้นเห็นไหมฮะ มีการเปลี่ยนไปแบบเรียลไทม์เลยนะครับ รวมถึงในการใช้ AI ในการลบตัวโดรนออกจากภาพแนวตั้งด้วยนะครับ จากที่เราเห็นเนี่ยคือมองลงพื้นไปเห็นไหมภาพมุมสูงแบบนี้นะครับ แล้วมองลงไปเนี่ยมันเห็นโดรนอยู่ที่เท้านะฮะเออทำไงล่ะ ก็ใช้ AI ลบนะครับ จบง่ายๆ AI รับจบทุกอย่างในยุคนี้ แล้วก็จะมีการสร้างภาพ 3D นะครับ นี่เลยใช้ AI ในการ generate ภาพออกมาเป็น 3D ได้ จากเดิมที่เราต้องใช้ตัวกล้องที่เป็นเลนส์สำหรับถ่าย 3D โดยเฉพาะนะครับ แต่ตัวนี้ก็ใช้ AI ในการสร้าง แล้วก็ตัวแท็บเล็ตแบบนี้เนี่ยต้องรองรับด้วยเพราะว่าตรงด้านบนนี้เขามีกล้องนะครับ ตรวจจับสายตาเราอยู่ แล้วก็ทำการใช้ AI ในการ generate ภาพออกมา จากภาพแบบธรรมดาเอามาจาก YouTube เลย แต่สามารถทำเป็น 3D ได้แบบนี้ถือว่าล้ำมากนะครับ แต่ว่าจะให้คนหมู่มากเห็นภาพเป็น 3D พร้อมกันเนี่ยคงยังเป็นไปได้ยาก เพราะว่ามันต้องสายตาใครสายตามันด้วยนะครับ และนอกจากนี้ครับ AI ก็ช่วยในการ generate ภาพนะครับด้วยการใช้ การวาด guideline ให้ AI แบบเบื้องต้นนะครับ พอวาดไกด์ปุ๊บ ทีนี้ AI ก็ทำการจัดการ generate ภาพให้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องทำการวาดอะไรให้มันยุ่งยากเลย เพราะว่า AI เนี่ย จะทำงานให้มันแบบซ้ำๆซากๆ มีpattern อยู่แล้ว ให้มันเสร็จเร็วขึ้นให้มันง่ายขึ้นนะครับ ด้วยการใช้พลังของ AI นั่นเอง โดยภาพนี้เป็นต้นเห็นไหมเป็นการขีดขีดเขียนเขียนด้วยลายเส้นแบบง่ายๆ แล้วก็ใช้ AI generate ภาพออกมา เป็นในแบบที่เราคิดแล้วก็มีการ guideline มาให้เป็นคำสั่ง prompt แล้วก็มีการวาดไกด์นำมาเห็นไหมฮะมีจุดแดงๆก็กลายเป็นลูกโป่งแบบนี้นะครับ มีขีดๆก็กลายเป็นแบบเหมือนเส้นลูกโป่งตัวละครก็เป็นอนิเมะตามที่เราพิมพ์คำสั่งเข้าไป แบบนี้ AI ล้วนๆ ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าเทคโนโลยี AI น่าสนใจมากเลยในการใช้ AI ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ย มันจะเป็นการ generate ภาพซะส่วนใหญ่ ใครที่เป็นสาย creator มันช่วยแบ่งเบาภาระช่วยในการทำงานได้เยอะมากๆนะฮะรวมถึงการนำไปใช้ในการสร้างสรรค์ผลงาน รวมถึงการต่อยอดนำไปทำเกม หรืออะไรก็ตามแต่ที่ใช้ AI ในอนาคตได้เลย และ Gigabyte ครับก็ถือว่ามีประสิทธิภาพที่แรงพอในการนำ notebook มา generate ภาพแบบเรียลไทม์ให้เราได้เห็นกันด้วย ถือว่าวันนี้ได้อะไรไปเยอะแยะมาก แล้วก็ถือว่าลงตัวนะกับการที่เขาใช้สถานที่เป็นสถานที่จัดแสดงศิลปะ แล้วนำศิลปะมาผสมผสานกับ AI แบบนี้นะครับ ถือว่าน่าสนใจมาก วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะครับ ถูกใจยังไงกดติดตาม subscribe ไลค์แชร์ใต้โต๊ะคอมเป็นกำลังใจให้ด้วย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเพียงวันนี้นะครับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย